น้ำเนี่ยผมมาใส่โหลไว้ประมาณ1วัน ผมจะใส่เกลือสมุทรไปประมาณเม็ด2เม็ดแค่นั้นแหละครับ ใส่เกลือสมุทรไปประมาณเม็ด2เม็ด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใส่เป็นใบหูฟาง ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ใส่เป็นใบหูฟาง หมักครั้งแรก สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา คัดปลากัด ป่ามหาชัยนะครับ ที่ผสมกับปลากัดสีทองครับ จะเป็นส่วนที่ตกค้างที่บ่อนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ ผมก็จะเตรียมโหลไว้ประมาณ 20 กว่าโหลได้ ก็จะดูว่าปลาในบ่อใน2กระมังน่ะ จะได้เท่าจำนวนโหลที่ผมเตรียมไว้หรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตัวดูความสวยงามของปลากัด ครับว่าจะสวยงามประมาณไหน ทรงตัวจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็นี่ก็เป็นตู้ปลาเล็กนะครับ ก็โหลที่ผมเตรียมไว้ มีตู้ปลาโหลจะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ จะเป็นไซส์ฟาง6เลยฟาง6กับฟาง5นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ บ่อปลากัดป่ามหาชัยกันเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคัดกันบ่อที่1ก่อนเลย นี่จะเป็น ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ ผสมปลากัดป่าสี ผสมปลาสีปลากัดสีทองนะ ที่ ตกค้างไว้นะ ที่ผมยังคัดขึ้นไม่หมดนะครับ ก็จะเรามาดูกันว่าจะมีตัวค่อนข้างเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเลือกเฉพาะตัวผู้นะ ครับตัวจะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงก็ค่อนข้างสวยขึ้นเลยนะครับนะครับ จะเป็นหางออกหางโพนิดๆแล้วด้วย ประมาณนี้ ถ้าเราเทียบ เราผสมเทียบกับ เข้ากับปลากัดแฟนซีนะ เขาก็จะมีสีสันที่สวยงามขึ้นมานะครับ ก็สามารถเข้าได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแฟนซี สายไหนก็สามารถเพาะข้ามสายได้หมดเลย นี่ นะครับ สีเขียว เนี่ยเวลาเขาอายุมากขึ้นเนี่ย นี่จะเป็นรุ่นหลังนะ ก็จะสังเกตว่าหางเขาจะออกเป็นหางโพแล้ว เพราะว่าลูกช้อนที่ผมเพาะที่ผมช้อนมา จะเป็นหางโพแทบทั้งหมดนะครับ ผมเพาะมาที่ผมช้อนมาจะเป็นหางโพแทบทั้งหมด ก็จะได้ ความเป็นตัวผู้ ตัวผู้จะได้เป็นหางโพมา เขาก็จะได้เป็นพวกแฟนซีก็คือสีสันเขานะครับ เป็นสีทอง เนี่ยเขาก็จะอาจจะกระทบกระทั่งกันในบ่อนะครับ มีการกัดแหว่งกัน นี่ก็เพศ ผู้ บางตัวก็ยังไม่เป็นหางโพนะ เราจะเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวที่สามารถขึ้นโชว์ในโหลได้ นะครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณ 1.3 1.4 นะครับ ประมาณ 1.3 1.4 ได้ ส่วนเพศเมียนะครับเพศเมียผมก็จะเลี้ยงไว้ในบ่อนะครับจะไม่คัดขึ้นนะเพศเมีย จะคัดขึ้นเฉพาะเพศผู้นะ ได้ตัวละ บ่อนะครับถ้าเป็นปลากัดป่าเนี่ย ผมจะใส่น้ำแค่ครึ่งกะละมังพอ เวลาเราเติมน้ำเปลี่ยนน้ำเนี่ยเขาจะค่อนข้างโดดเก่งโดดออกมาเลยครับบางบ่อนะเคยโดดออกมาหมดบ่อเลยนะครับ ค่อนข้างยากเลย เนี่ยครับปลาคอกเดียวกันครับเนี่ยมีเล็กๆจิ๋วๆอีกยังมีเล็กๆจิ๋วๆอีกอยู่ เนี่ยคัดขึ้นไปประมาณ2เที่ยวแล้วนะ ก็ยังมีเล็กๆจิ๋วๆอยู่นะครับเพราะว่าปลาเนี่ย บางตัวเนี่ยก็ไม่โตเลยนะครับ อายุจะ กี่ไม่ว่าเป็นปีบางทีเขาไม่โตก็คือไม่โตนะครับ ตรงค่อนข้างสวยเลย ว่าเตรียมโหลไว้ประมาณ20โหลได้20กว่าโหล อาหารนะครับปลากัดป่าเนี่ยนะ ก็จะกินได้ อาหารพวกไข่ตุ๋นเต้าหู้ไข่ก็กินได้นะครับ ไม่เป็นผลเสียนะครับ เพราะเขาก็จะแตกต่างจากหม้อมาเลยนะสามารถกินพวกเต้าหู้ไข่ พวกไข่ตุ๋นได้หมดนะครับ ไม่ว่าเราไม่มีอาหารสด เราก็เลี้ยงอาหาร สำเร็จรูปแบบที่เราทำได้นะไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ไข่ เป็นไข่ตุ๋นได้หมดนะ ถ้าไม่มีอาหารสดก็สามารถเลี้ยงได้ไม่มีข้อจำกัด ก็ไม่เหมือนหม้อมาเลหม้อมาเลก็ค่อนข้างจะจำกัดหน่อยตอนที่เราขึ้นแยกตัวเขาแล้วเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงอาหารสดอย่างเดียว แต่เลี้ยงอย่างอื่นก็จะไม่ดี กับปลานะครับ ประมาณนี้เลย เราไปดูบ่อนี้กัน บ่อนี้ก็จะเป็นคอกเดียวกันนะครับ ก็จะแยกไว้ เพราะว่าติดค่อนข้างเยอะ ก็เลยต้องแยกไว้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆเลยแล้วกัน คู่นี้นะเขียว เนี่ยเขายิ่งตัวยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเขียวนะครับ เขียวมรกตเลยและหางโพด้วย นะครับหางโพเดี๋ยวเราไปดูกันขึ้นบนโหลกันว่า ได้เห็นตัวชัดเจนขึ้นนะ เยอะมากครับเนี่ยเพาะมาเนี่ยติด บ่อหนึ่งเนี่ยน่า คอกตรงนี้น่าจะประมาณ 400-500 ได้ เยอะมากเลยครับ ก็ได้แม่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ช้อนที่ช้อนมาเนี่ยเป็นพ่อที่ตัวใหญ่ค่อนข้างสมบูรณ์ ก็จะได้ลูกที่ใหญ่เช่นกันนะลูกที่เยอะเช่นกัน แล้วเราก็ต้องดูทั้งพ่อทั้งแม่นะครับต้องให้เขาพร้อมนะครับ เป็นปลาที่ตกใจ เราก็ควรที่จะต้องใส่น้ำให้น้อยๆ ไม่งั้นโดดนะครับ ทีตกใจหน่อยเขาก็โดดออก หมดกระมังเลยนะ ปลากัดป่านะครับก็ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนะก็จะได้ความสวยงามของทรงเขานะครับ ทรงแล้วก็สีสันที่เขาไม่เหมือนใครนะครับ ทรงเขาจะไม่เหมือนปลากัดทั่วไปนะจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคือปลากัดป่าก็คือ เป็นทรงของปลากัดป่าเลยนะ อย่างปลากัดหม้อปลากัดแฟนซีนี่ รูปร่างเขาก็จะคล้ายๆกันแค่สีสันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นปลากัดป่าเนี่ย ทั้งรูปร่างทั้งสีสันเนี่ยจะแตกต่าง กับปลากัดแฟนซีเลยนะ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ยังเหลือตกค้างค่อนข้างเยอะ เดี๋ยววันไหนผมจะมาทำคลิป เพาะ คอกเดียวกันให้เพื่อนเพื่อนได้เพื่อนชม ว่าถ้าเราเอาคอกเดียวกันเนี่ยเพาะออกมาเนี่ย จะเพิ่มความสวยงามให้ ลูกที่ออกมาหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะไม่สวยทรงอาจจะไม่สวยเดี๋ยวเราก็ต้องมา รอลุ้นกันนะครับ มีค่อนข้างเยอะเลย ก็น่าจะได้เท่าจำนวนโหลที่ผมเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะไป ทำโหลทำน้ำที่ใส่โหลไว้ว่าผมจะต้องใส่อะไรมั่งเพื่อที่จะเอาปลาใส่เดี๋ยวเราไปด้านบนกันไปครับ
เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับ ชั้นชุดนี้เป็นลักษณะแนวตั้งนะครับชุดนี้จะติดเป็นไฟ LED นะครับจะเดินไฟทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับด้านหลังจะมีฉากวิวให้นะครับก็เวลาใส่น้ำใส่ปลาแล้วก็จะโดดเด่นและสวยงามขึ้นมาเลยนะครับ ขนาดความกว้างนะครับความกว้างด้านหน้านะครับ32นิ้วนะครับ ความลึกด้านใน 5นิ้วนะครับความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ40นิ้วนะครับ ไฟเราจะเป็นปลั๊กเสียบไฟบ้านได้เลยนะไม่ต้องต่อหม้อแปลงเพิ่มนะครับ ชุดนี้จะมีขานะครับจะมีขาทั้งสองข้างเลยกันล้มนะก็จะวางได้โดยที่เราไม่ต้องพิงข้างฝาก็ได้นะครับ มาพร้อมกับโหล ความยาว 6 นิ้ว ความกว้าง 4 นิ้ว ความสูง 8 นิ้วนะครับ โหลจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา 3 มิลนะ โหลไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ เลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลย ชุดนี้นะครับ ได้ชั้นได้โหล 15 ใบ ครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย
มาครับ เดี๋ยวเราเอาปลาใส่โหลก่อน เดี๋ยวมาดูว่าปลาที่ผมคัดขึ้นมาเมื่อกี้จะได้ครบจำนวนโหลที่ผมเตรียมไว้หรือเปล่านะ ก็จะใส่โหลละ1ตัวเลยนะ ปลากัดนะครับ ถ้าเราแยกขึ้นมานะครับ ถ้าเราแยกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราอย่าไปใส่รวมกันนะครับ ยังไงไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน เราจะต้องใส่เขาโหลละตัวพอนะครับ อย่าไปใส่รวมนะ เพราะถ้าใส่รวมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ต้องกระทบกระทั่งกันนะครับ ไม่ควรที่จะใส่รวมกันนะครับ ก็จะเป็นโหลเนี่ยตัวนี้แหว่งเลยหางแหว่งเขากระทบกระทั่งกันในบ่อ แต่เราเลี้ยงไปสักพักเนี่ยนะครับ เขาก็จะกลับมามีหางที่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะหมักน้ำเข้มๆหน่อย ตัวไหนที่หางแหว่งขาดเราก็จะใส่ใบหูฟางให้เข้มๆนิดนึง ก็จะช่วยให้เขากลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นโหล5ฟัง5นะครับ ปลากัดป่านะครับ ถ้าเลี้ยงปลากัดป่านะครับ โหลนะครับ ความสูงนะครับ อย่างน้อยนะครับขั้นต่ำเลย เริ่มต้นเลยต้องสูง8นะ สูง8เพราะเราต้องเว้นประมาณถึง2นิ้วเลยนะครับ เว้นจากน้ำถึงขอบโหลเนี่ย2นิ้วเลย ป้องกันโดดออก แล้วก็ถ้าให้ดีก็ต้องหาอะไรมาปิดด้วยนะครับ อย่างตู้เตี้ยๆอย่างเงี้ย ผมต้องหาอะไรมาปิดเลย เพราะว่า โดดแน่นอนครับ กันไว้ก่อนดีๆฝ่าครับ ก็เช้ามาปลาหาย เพื่อนๆบางคนก็บอกโอ้จิ้งจกกินไม่ใช่นะครับ ไม่ได้กินนะครับปลาโดดออกไปนะครับ ถ้านางจะได้เกิน ประมาณนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือเรามาใส่โหลที่อื่นกัน เดี๋ยวเราเอาตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ครับก็เรียบร้อยแล้ว น้ำเนี่ยผมมาใส่โหลไว้ประมาณ1วัน ผมจะใส่เกลือสมุทรไปประมาณเม็ด2เม็ดแค่นั้นแหละครับ ใส่เกลือสมุทรไปประมาณเม็ด2เม็ด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผม จะใส่เป็นใบหูฟาง ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ใส่เป็นใบหูฟาง มาครั้งแรกนะครับคือ เลี้ยงเขาครั้งแรกนะครับ ก็จะใส่ใบหูฟางค่อนข้างเข้มหน่อย เพื่อให้เขารักษาแผลเขานะครับ เขาอาจจะมีเกิดการกระทบกระทั่งกันในบ่อได้นะครับ เราก็ต้องใส่น้ำให้เข้มๆเล็กนิดนึง เพื่อสมานแผลเขา ให้เขากลับมาเป็นปกติเร็วนะครับ ถ้าเราใส่น้ำเข้มๆ อย่างโหลใหญ่เราก็ใส่เยอะหน่อย ในโหลเนี่ยนะครับ ผมแนะนำนะครับ เอาก้านออกจะดีฝ่านะครับ เพราะน้ำเราค่อนข้างน้อย ถ้าเราเอาก้านออกก็ เผื่อก้านไม่แห้งสนิทครับ ปลากัดก็จะไม่ชอบยางครับ ยาง ก็ก้านเนี่ยนะครับ ตัวที่ พายางของใบหูฟางมานะครับ ถ้าก้านไม่แห้งเนี่ย ยางเขาจะสะสมอย่างนั้น ถ้าปลากัดก็ไม่ชอบนะครับ ยางของใบหูฟาง แล้วควรเอาก้านออก ให้หมด อย่างใบใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะใส่ได้ประมาณ4โหลได้4โหล3โหล2โหลแล้วแต่นะครับ เพื่อนก็กะเอา จะประมาณนี้เลย อย่างโหลใหญ่ๆเนี้ย อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนน้ำทีนะครับ อย่างเร็วสุดนะครับ อาทิตย์นึงเปลี่ยนน้ำที บางโหลก็เป็น10วันกันนะครับ เลี้ยงไว้อย่างเนี้ย เราก็การให้อาหารนะสำคัญนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยหรือไม่บ่อยก็อยู่ที่การที่เราให้อาหาร ถ้าเรารู้จักให้นะครับ ให้ในปริมาณที่เหมาะสม สังเกตดูนะครับ ว่าปลาเรากินหมดไม่หมดครับ ถ้าปลาเรากินหมด เราก็ให้อยู่เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องให้จนหูเหลืออาหารเหลือจนแบบ เหลือก้นบ่อนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงทุกวันเนี้ย วันนี้เขาไม่อิ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาได้กินใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องให้แบบโหอาหารเหลืออะไรขนาดนั้น เป็นผลเสียนะครับ ให้จนอิ่มจนเกินไปเยอะจนเกินไป เป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ เรียบร้อย เดี๋ยว ผมเอาบัวเมซอนแป๊บหนึ่ง อีกอย่างที่ผมจะใส่นะครับ ก็จะเป็นพืชน้ำ ที่ฟาร์มนี่ก็จะมีบัวเมซอนเป็นหลักเลย เพราะว่าปลูกไว้เองนะ ก็ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ใส่เพื่ออะไรครับ เพราะปลากัดป่าเนี่ย เป็นปลาที่ค่อนข้างขี้ระแวงมากเลย ก็ใส่ให้เขา ซ่อนตัว บ้าง เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ลดการที่เขาระแวงตกใจนะครับ เวลาเขาตกใจเนี่ย เขาอาจจะโดดออก ชนโหลมั่งอะไรมั่งเนี่ย ก็ช่วยเขาได้นะครับ โดดออกจากโหลเนี่ย เราก็ควรที่จะใส่ให้เขา ก็เดี๋ยวผมเก็บมาเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็จะใส่ต้นไม่ใหญ่ครับ ต้นประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะมีรากงอกออกมา เขาสามารถเจริญเติบโตได้โดยที่เขาไม่ได้อยู่ในดินอยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำได้ค่อนข้างนานนะเป็นเดือนๆนะบางทีก็ไม่เน่าเลยนะครับเป็นเดือน2เดือนเลย ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ พาเพื่อนมาชมปลากัดป่ามหาชัยหางโพ ผสมกับปลากัดสีทองครับ ได้ลูกมาก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็มาเช็คขึ้นให้เพื่อนชมกัน เดี๋ยวรอให้เขา อยู่ในนี้สัก2 อาทิตย์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดดูว่า เขาสวยงามประมาณไหนนะครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ ปีใหม่นี้สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนขอให้เพื่อน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ครับผมขอตัวก่อนนะ